คำเตือน ก่อนที่ทุกท่านจะมา แลกเปลี่ยน หรือทองคำนะครับ ผมจะให้คำแนะนำคุณประมาณสัก 3-4 ข้อนะครับใครที่ตามผมมาผมมักจะยกตัวอย่างเรื่องของเหรียญ วันนี้ไม่ว่าคุณจะไปเจอธุรกิจอะไรก็ตามนะครับ เหรียญมี2ด้าน นะครับ คุณอย่ามองด้านเดียวนะครับหรือคุณดูคลิป ผมหรือว่าคลิปคนอื่นที่บอกว่าแลกเปลี่ยนได้ได้ได้แต่คุณต้องเห็นอีกด้านหนึ่ง นะครับเพราะนี่มันคือธุรกิจนะครับ มีขึ้นมีลง มีได้ มีเสียนะครับ มีอาชีพเดียวในโลกนะครับ ที่ ได้ 100% ชัวร์เลย คือลูกจ้าง แต่ แลกเปลี่ยน หรือทองคำ มันคือธุรกิจนะครับ แต่คุณจำไว้นะ ข้อดีของมันคือ เงินอยู่กับเรา เราเป็นคนบริหารจัดการเองหรือทอง ถ้าคุณกลัว คุณไปซื้อทองแท่ง 96.5 มาเก็บไว้เองบริหารเองนะครับ ลงไปซื้อขึ้นไปขาย แต่จะลงจังหวะไหนคุณจะซื้อ แล้วขึ้นคุณจะขายจังหวะไหน อันนี้คุณจะ manage เองได้นะครับ ใครที่มีความคาดหวังว่าจะมาได้เดือนเท่านั้นเท่านี้เท่านี้ ผมบอกเลยว่า ไม่ใช่นะครับ มาเป๊ะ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 ไม่ได้นะครับหรือแม้แต่คนที่จะมาเรียนคอร์ส กับผม หรือซื้อคู่มือ คิดให้ดีด้วย นะครับก่อนเสียตังค์ คอร์สที่ผมสอนก็เป็นเหมือนกับ ความผิดพลาดที่ผมเคยเจอ แล้วมาแบ่งปันให้กับพวกคุณ ไม่อยากให้พวกคุณไปเดินในทางนั้นอีก นะครับ รวมถึงคู่มือ มันก็เป็นสถิติข้อมูลที่ให้พวกคุณรู้ว่าอ๋อเงินมันขึ้นอย่างนี้เดือนมันขึ้นอย่างนี้ บางเดือนก็ได้ อย่างเดือนที่แล้วเนี่ย ค่าเงินมันแข็งค่ามันก็ไม่ได้ นะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันต้องได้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 ไม่ใช่นะครับถ้าธุรกิจไหนหรืออะไรบอกว่าได้ได้ได้เดี๋ยวคุณถูกหลอกนะครับ ผมเตือนสติคุณครับยกเหรียญมา พลิกดูให้เห็นครับใครตามผมมาผมจะบอก2ด้านอยู่เสมอ นะครับ แบ่งปันแค่นี้ลองไปใช้ดูนะครับสวัสดีครับ